คือพื้นที่สาธารณะมันอาจจะไม่แค่พื้นที่ว่าง มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งระหว่างทางของการเดินทางในอีกมิติ เป็นรอยต่อระหว่างข้างนอกสู่ข้างใน ชื่อ Sanitas Pradittasnee นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ Sanitas สตูดิโอนะคะ ก็เป็นสตูดิโอที่ทำทั้งงาน Landscape Design แล้วก็ Art Installation นะคะ ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นกรรมการของการประกวดแบบเชิงทดลอง ARX นะคะ ใจความของการทดลองคือจริงๆมันเหมือนเป็นการทดสอบสมมติฐานผ่านการกระทำจริง การทดลองจริง เรียนรู้กับพื้นที่จริง มันทำให้เราได้เห็นทั้งข้อจำกัด แล้วก็ความเป็นไปได้ พื้นที่สาธารณะปัจจุบันนะคะ มันก็มีทั้งหลายเรื่องเนาะ มันมีทั้งเรื่องความเปราะบางของเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง inclusive การรองรับคนที่หลากหลาย แล้วก็สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือความไม่แน่นอน คือมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนี่ย ตั้งแต่เราผ่านยุคโควิดเนาะ เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์ที่บางทีมันไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้งานออกแบบพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันต้องยืดหยุ่นรองรับการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้น แล้วยิ่งงานชิ้นเนี้ยมันมีการตั้งในหลาย พื้นที่หลายบริบท เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องมีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษ คำว่า Liminal Terminal เนี่ยมันค่อนข้างมีความเป็นนามธรรม Liminal มันเป็นเหมือนพื้นที่รอยต่อ แต่ Terminal อ่ะมันเป็นเหมือนจุดหมายปลายทาง พอมันมารวมกันเนี่ยมันทำให้คนได้ตั้งคำถาม ไม่ใช่แบบว่ารับโจทย์ที่มันเป็นรูปธรรมไปเลย มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันตีความได้หลากหลาย มันอาจจะเป็นพื้นที่ใคร่ครวญ contemplative space ที่ให้คนได้หยุดได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง แล้วเริ่มต้นการเดินทางที่ลึกขึ้นในอีกมิติหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เข้าไปดู สวยถ่ายรูปจบ แต่ว่ามันต้องมีการกระทบหรือการกระเพื่อมบางอย่าง ภายใน การออกแบบพื้นที่สาธารณะในปัจจุบันมันอาจจะไม่แค่พื้นที่ว่างระหว่างอาคารละ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ส่วนใหญ่เราจะอยากเดินไปหาจุดหมาย สมมุติเราไปเดินเขาเดินป่า บางทีการเดินป่าเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อให้เราไปเห็นอะไร แต่ว่าเราประทับใจ เราได้เรียนรู้จากระหว่างทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นเชิงนามธรรม เป็นการเดินทางในอีกมิติ